ครับ สวัสดีครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการ อัปโหลดตัววิดีโอ ขึ้น YouTube นะครับ ต้องไอตัวการอัปโหลดไฟล์ขึ้นตัว YouTube เนี่ยครับ ก็จะ มีข้อจำกัดหน่อยก็คือว่าเราต้องใช้ตัว อีเมลของตัว Gmail เท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถอัปโหลด ไฟล์วิดีโอขึ้น YouTube ได้นะครับ อ่าก็ก่อนอื่นเลยถ้าเรามีตัว Gmail แล้วก็ sign in เข้าตัวอีเมลของเรานะครับ Gmail นะครับ แล้วก็มาที่ตัวจุดเก้าจุดนี้นะครับ มุมขวามือ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือก YouTube ครับ แล้วเราสังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ชื่อของเรา อ่า โอเค ครับ สังเกตตรงนี้ครับ เป็น บวก เป็นกล้องแล้วก็เป็นรูปบวกอยู่ข้างในนะครับ จะเป็น create นะครับ ให้เรากดไป นะครับ อัปโหลดวิดีโอครับ อ่า คือถ้าคนที่ไม่เคย เข้า เข้าตัว อีเมลเนี่ยครับ ใช้ตัวอีเมลเนี่ยเพื่อเข้าเพื่ออัปโหลดตัววิดีโอเนี่ยครับ ต้องไป create ตัว อ่า channel ของเราก่อน ซึ่งเราสามารถกดจากตรงนั้นได้ แล้วก็มันจะขึ้นมาให้เรา create channel แล้วก็กด create channel พอกด create channel เสร็จเนี่ยครับ มันก็จะมาที่ตัวหน้า channel เรา แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด ตัว create แล้วก็อัปโหลดวิดีโอได้ ถ้าเรา มีตัว channel ของเราแล้ว แล้วก็สามารถกดบวกตรงนั้นได้เลย นะครับ ตรงนี้ก็จะให้เลือกไฟล์วิดีโอของเราครับ เลือกเป็นซูมที่ผมอัดเอาไว้นะครับ Open ก็รอมัน อัปโหลดหน่อยครับ ชื่อไตเติลนะครับ เราก็ตั้ง โดยที่เขากำหนดมาจะเป็นชื่อเรา แล้วก็ชื่อบทความของเรานะครับ แล้วก็อันนี้ผมก๊อปมาเลย ผมตั้งไว้แล้วนะครับผมก็ ก๊อปมาเลย อ่าคือถ้ามัน process เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ให้เราเลือกนะครับ เราก็สามารถเลือกที่จะเป็นตัว หน้าจอแสดงแสดงตัว ตัวอย่างได้นะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น no นะครับ it's not made for kids นะครับ อ่าแล้วก็กด next ไปครับ อันนี้แล้วก็กด next ไปครับ ตรงนี้สำคัญนะครับถ้าเอ่อคล้ายๆว่า สามารถเข้าได้เข้าถึงได้แล้วก็สามารถเห็นวิดีโอของคุณได้ นะครับ ตรงนี้แนะนำให้เลือกใช้เป็น Public นะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาในการเข้าถึงนะครับ เวลาส่งไอตัวลิงก์วิดีโอให้กับเจ้าหน้าที่จะได้ไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็ Publish ครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ไปนะครับ แล้วเราก็ copy link ตรงนี้นะครับกด copy ตรงนี้ได้ครับ หรือว่าจะลากแล้ว copy ได้ copy link ตรงนี้นะครับ ส่งอีเมลให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ หรือว่าเราจะทดสอบก็ได้ แล้วก็กด copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดวิดีโอใหม่นะเปิดหน้าใหม่แล้วก็เปิดวิดีโอลองดู ครับ นี่ก็จะเป็น จะเป็น อของเรานะครับ ครับผม อันนี้ตรงก็จะเป็นขึ้นของเรานะครับ เป็นแจ้งว่าโอเคเป็น publish publish นะครับ เป็น publish ให้ทุกคนสามารถเห็นได้นะครับ ในส่วนของไอ้ตัวการอัปโหลดตัว วิดีโอครับ คือถ้าของ ตัว YouTube เนี่ยครับ ถ้าถ้าเราไม่ verify ตัว account ของเราก่อนนะครับ มันก็จะให้เรา กำหนดให้เราสามารถอัปโหลด ตัววิดีโอความยาวไม่เกิน สิบห้า นาที นะครับ แต่ถ้าเรา บรรยาย บรรยายเกิน สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ต้อง verify ตัว account ของเราก่อน แต่ถ้าเรา ความยาวของวิดีโอของเราไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ไม่ต้อง verify แล้วก็สามารถอัปโหลด ลงนี้แล้วก็ได้ลิงก์มาแล้วก็ ไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลย แต่ถ้า วิดีโอไฟล์วิดีโอของเราเกิน สิบห้า นาทีนะครับ เราต้อง verify ตัว account ของเราก่อน นะครับถึงจะสามารถอัปโหลด ตัว วิดีโอที่เกิน สิบห้า นาทีได้นะครับ โดยเรามาที่ตรงนี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เวอริฟาย นะครับ หรือว่าเราสามารถ search Google ได้ครับ ก็ search อันนี้เลยครับ อัปโหลดวิดีโอ YouTube อัปโหลดวิดีโอ เอ่อ สิบ longer than อันนี้เลยก็ได้ครับ หรือว่าเราจะพิมพ์เป็น YouTube เอ่อ .com แล้วก็ verify ได้นะครับ อันนี้ผม ครับก็ verify นะครับ ก็คือเราสามารถ ทำสอง step ครับ ก็คือสามารถ อันนี้เราเลือก country ของเรานะครับ แล้วก็เลือกเป็น text มี for verify code นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ส่งใส่ตัว เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไป พอเราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปแล้วก็จะได้ตัว verify code มานะครับ แล้วก็กรอก verify code เข้าไป แล้วมันก็จะ activate ให้เราสามารถอัปโหลดตัวไฟล์วิดีโอเกิน สิบห้า นาทีได้ นะครับ ก็คือทำแค่สอง step เท่านั้น ก็คือว่ากรอกเสร็จแล้วก็ กรอก verify code เท่านั้นเอง นะครับ ผมก็ในส่วนของการอัปโหลดตัววิดีโอ ลง YouTube นะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้ นะครับ ก็สวัสดีครับ